นี่เป็นไง รถล้านกว่าบาทประตูต้องเป็นไฟฟ้านะฮะคันนี้ปาเจโร่ 2.4 GT ครับกับปี 2022 นะครับ ออกห้างป้ายแดง 1,520,000 บาทครับ วันนี้มือสองครับผมนี่หลวงพ่อบอกว่าเอาไปแค่ 900,000 พอ <laughs> นะครับ 999,000 บาทนะครับ ไมล์ 35,000นี่ ภายในนะครับ เบาะหนังดูก่อนครับที่เบาะหนังนะ รอบคัน นะฮะเครื่องยนต์2,400นะครับ มีจอด้านหลังให้ข้างหน้าก็มีจอ นะครับฝั่งคนนั่งนี่เบาะปรับไฟฟ้า นะฮะ เลขไมล์30,000นะครับ ดูเลยครับ หน้าจอสัมผัสกล้อง 360 องศานะครับ เกียร์ออโต้เบรกไฟฟ้า paddle shift multifunction ล็อกความเร็วกุญแจรีโมทกระจกไฟฟ้ารอบคันนะ ห้องเครื่องเป็นไง นะครับ ส่วนใหญ่ก็ เป็นห้องเครื่องเดิมนะครับ ไม่มีการปรับแต่งนะแบบนี้ นะครับ สนใจก็ทักมาครับ เดือนละ17,000นะฮะฟรีดาวน์ ใครอยากดาวน์300,000 400,000ก็จัดเลยแล้วแต่เอาที่สบายใจนะครับ เบอร์โทรจ่าเข้มเหมือนเดิมครับ อยู่ใต้คลิปโทรหรือ add ไลน์ก็ได้จ่าเข้มจัดให้รับรถแน่นอนแก้ว